ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ หกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า เย่เฉินเข้าใจความหมายในคำพูดของชินเอ้าเสีย ยิ้มพูดว่า สิ่งสมเหตุผล ต้องดำเนินการในขอบเขตที่เหมาะสม หากเกินขอบเขตที่เหมาะสม จะถูกบิดเบือนจนถูกต่อต้านอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ชินเอ้าเสียกล่าวเห็นด้วย อาจารย์เย่ ฉันคิดเช่นนั้นเหมือนกัน ไม่คิดให้คณะกรรมการจัดการแข่งขันเคารพความคิดเห็นส่วนตัวฉัน แต่หากการแข่งขันที่พวกเขาจัดทำให้ฉันอึดอัด ฉันจะไม่สมัครเข้าร่วมการแข่งขันอีก ขณะที่พูด ชินเอาเสียแลบลิ้นออกมา พูดว่า ที่จริงฉันไม่ต้องการเข้าร่วมการแข่งขันมานานแล้ว รู้สึกว่าการแข่งขันไม่สามารถพัฒนาความสามารถในการต่อสู้ที่แท้จริง แต่พ่อของฉันยืนยันให้ฉันเข้าร่วมการแข่งขัน ในอนาคตเมื่อเข้าร่วมทีมชาติเข้าแข่งขันในโอลิมปิก สามารถใช้สมัครเข้าเรียนมหาวิทยาลัยชั้นนำเช่นชิงเป่ยที่เขาชื่นชอบมากที่สุด เขาชอบมีหน้ามีตามากที่สุด หวังให้ฉันไปเรียนต่อปริญญาโทที่ชิงเป่ย เย่เฉินพูดด้วยรอยยิ้ม พ่อของคุณหวังให้ลูกสาวสำเร็จกลายเป็นหงสา เป็นที่เข้าใจ พ่อของคุณไม่ขาดแคลนเงินทอง หวังให้อนาคตคุณจะดีกว่านี้ ชินเอาเสียพยักหน้าเบาๆ กล่าวว่า อาจารย์เย่ ฉันเข้าใจสิ่งที่คุณพูด แต่บางครั้งฉันรู้สึกคิดเข้าสู่เส้นทางมืออาชีพแท้จริงในบางสาขา ไม่อาจตั้งเป้าหมายมากเกินไปในขณะที่มีทิศทางต่างกัน นักกีฬาที่สมัครเรียนปริญญาโทที่ชิงเป่ย ส่วนใหญ่เลือกเรียน เอ็ม บี เอ น้อยคนจะสมัครสาขากีฬาที่เกี่ยวข้อง เมื่อเรียนจบมีความรู้แค่ผิวเผิน อนาคตเอาเสียไม่คิดเป็นนักกีฬามืออาชีพ แต่หวังได้ดื่มด่ำกับศิลปะการต่อสู้ หากไปเรียนต้องใช้เวลา สองถึงสาม ปีหรือนานกว่านั้น ย่อมส่งผลอย่างมากต่อการบ่มเพาะศิลปะการต่อสู้ เย่เฉินยิ้ม พูดว่าอาชีพนักกีฬา มีระยะเวลาดั่งทองคำหลายปีหรือหลายสิบปี เมื่อหมดยุคทอง พวกเขาจะค่อยๆเสียเปรียบ ดังนั้นเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดี พวกเขาต้องฝึกฝนเต็มเวลา ทุ่มเทเวลาทั้งหมดไปกับการฝึกให้มากที่สุดในช่วงเวลาทองของพวกเขา เย่เฉินกล่าวเสริมว่า แต่ศิลปะการต่อสู้ไม่เหมือนกัน เหมือนขึ้นบันไดไร้จุดสิ้นสุด สำหรับคนส่วนใหญ่ไม่อาจไปถึงจุดหมาย หากคิดเดินเส้นทางนี้ ต้องมุ่งมั่นก้าวเดินอย่างใจเย็น คุณอายุ ยี่สิบ สามารถบ่มเพาะได้อีกอย่างน้อย ห้าสิบหกสิบ ปี ระหว่างกระบวนการนี้ คุณไม่อาจจมกับการบ่มเพาะได้อย่างสมบูรณ์ คนเราในชีวิตหนึ่ง ย่อมมีสิ่งที่ตนเองให้ความสำคัญอย่างแท้จริง ช่วงเวลาสุขเบิกบานใจมีน้อยมาก แม้การศึกษาไม่มีประโยชน์ต่อวิถียุทธ แต่มีประโยชน์ต่อการใช้ชีวิตอย่างมาก หากคุณไม่ต่อต้าน ฉันแนะนำให้คุณเข้ารับการศึกษา ชินเอ้าเสียรู้สึกประทับใจกับคำพูดของเย่เฉิน แม้เธอจะหมกมุ่นกับวิชายุทธ แต่สิ่งที่เย่เฉินตักเตือนก็สำคัญมากเช่นกัน สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตคือใช้ชีวิตที่เติมเต็มและมีความสุข หากใช้พลังทั้งหมดไปกับวิชายุทธอาจทำให้ชีวิตนี้ต้องพบความเสียใจมากมาย ดังนั้น เธอพยักหน้าอย่างจริงจัง กล่าวว่า เอาเสียขอจดจำคำสอนของอาจารย์เย่ แต่หากคิดสมัครเข้ามหาวิทยาลัยชิงเป่ย คงต้องใช้ความพยายามให้มากกว่านี้ เย่เฉินยิ้มพลางพูดว่า ฉันจำได้เธอติดทีมชาติใช่ไหม ใช่ ชินเอาเสียกล่าวว่า ตอนนี้เข้าร่วมการแข่งขันระดับมหาวิทยาลัย ปีหน้าควรได้เข้าแข่งขันชิงแชมป์โลกอย่างเป็นทางการ ตอนนั้นจะมีมือดีมากมาย หากได้อันดับที่ดีจะมีโอกาสได้รับคัดเลือกเข้าทีมโอลิมปิก เย่เฉินพยักหน้า กล่าวว่า อย่างน้อยคุณสามารถได้แชมป์โอลิมปิก สิ่งนี้เป็นบันไดให้คุณ ส่วนจะเลือกเรียนต่อหรือไม่ ให้เป็นไปตามความต้องการของคุณ หากต้องการความช่วยเหลือใดจากฉัน ฉันจะทำให้ดีที่สุด ชินเอาเสียกล่าวอย่างตื่นเต้น ขอบคุณอาจารย์เย่ เอาเสียจะพยายามเต็มที่เพื่อคว้าแชมป์โอลิมปิกมาให้ได้ก่อน มิฉะนั้นจะคู่ควรกับการดูแลเอาใจใส่ของอาจารย์เย่ได้อย่างไร เย่เฉินยิ้มเล็กน้อย พยักหน้าเบาๆ เขาชื่นชมตัวตนของชินเอาเสียมาก เธอมีความภาคภูมิใจของหญิงสาวตระกูลร่ำรวย แต่เธอไม่เอาแต่ใจ มั่นใจเมื่อควรจะมั่นใจ ถ่อมตัวเมื่อควรจะถ่อมตัว ไม่โต้เถียงกับคนอื่น ไม่ต้องพูดถึงความขัดแย้งภายในของตัวเอง คนเช่นนี้หาได้ยากในสังคมเร่งรีบเช่นปัจจุบัน บทที่ หกพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เย่เฉินรอจนกระทั่งเห็นชินเอาเสียขึ้นเวทีรับรางวัล จากนั้นพูดอำลาเธอทางโทรศัพท์ เดินออกจากสนามเพียงลำพัง เมื่อกลับมาถึงโรงแรม เซียวชูรันและตงรั่วหลินกำลังนั่งคุยรอเย่เฉินกลับมา เมื่อเห็นเย่เฉิน เธอก็พูดกับเขาว่า เย่เฉิน พรุ่งนี้บ่ายอย่าออกไปไหน พวกเราจะไปงานปาร์ตี้กัน เย่เฉินถามด้วยความสงสัย งานปาร์ตี้อะไร ตงรั่วหลินพูดอย่างตื่นเต้น เป็นปาร์ตี้ส่วนตัวของตระกูลมิตซูอิในโตเกียว ตะวันนาสวีทจะไปที่นั่นด้วย สามารถพบปะเธอเป็นการส่วนตัวและมีโอกาสถ่ายรูปขอลายเซ็น งานปาร์ตี้จัดด้านหลังโดม เริ่มบ่ายสาม สิ้นสุดหกโมงเย็น จากนั้นตรงไปสถานที่จัดงาน คอนเสิร์ตเริ่มตอนหนึ่งทุ่ม กล่าวจบ ตงรั่วหลินกล่าวเพิ่มเติมว่า โอกาสเช่นนี้มีไม่บ่อยนัก ตะวันนาไม่เคยตอบรับคำเชิญเข้าร่วมงานเลี้ยงส่วนตัวมาก่อน เย่เฉินถามด้วยรอยยิ้ม ทำไมเธอทำเช่นนี้ แม้ตระกูลมิตซูอิจะมีชื่อเสียงมากในญี่ปุ่น แต่ยังตามหลังยักษ์ใหญ่ในวอลล์สตรีทมาก ตงรั่วหลินอธิบายว่า คุณไม่รู้เรื่องนี้ อิทธิพลตระกูลมิตซูอิในญี่ปุ่นไม่มีใครเทียบได้ แม้ภายนอกเห็นตระกูลอิโตะเป็นตระกูลอันดับหนึ่งในญี่ปุ่น แต่ตระกูลอิโตะไม่เจริญรุ่งเรือง มีเพียงไม่กี่คนที่ใช้สกุลอิโตะ แต่ตระกูลมิตซูอินั้นแตกต่างออกไป พวกเขาพัฒนาในญี่ปุ่นนานหลายร้อยปี แทรกซึมไปทั่วญี่ปุ่นแม้แต่ทั่วโลก แยกย่อยเป็นหลายสิบตระกูล แต่ตระกูลรับผิดชอบสาขาที่แตกต่าง ทายาทส่วนใหญ่อาจไม่ใช้สกุลมิตซูอิ อาจกล่าวได้ว่าพวกเขาคือรอชัยแห่งตะวันออก พูดจบ ตงรั่วหลินกล่าวเสริมว่า ตระกูลมิตซูอิลงทุนอย่างกว้างขวาง รวมกีฬาเชิงพาณิชย์ของญี่ปุ่น ด้วยความแข็งแกร่งที่ไม่ธรรมดา พวกเขายังเป็นหนึ่งในผู้ถือหุ้นของ Universal Music ผู้จัด World Tour ของตะวันนาในเอเชีย ที่สำคัญ ลูกสาวคนโตของตระกูลมิตซูอิเป็นแฟนตัวยงของตะวันนา ดังนั้น เมื่อตระกูลมิตซูอิจัดปาร์ตี้ส่วนตัวจึงเชิญตะวันนามา ตระกูลมิตซูอิทรงอิทธิพลมากในญี่ปุ่น รวมถึงแวดวงการการเงินระดับโลก แม้แต่ตะวันนายังต้องเกรงใจ เย่เฉินพยักหน้าแผ่วเบา เขาเคยฟังเรื่องตระกูลมิตซูอิ มิตซูอิไม่ใช่ตระกูลอีกต่อไป แต่เป็นกลุ่มการเงินขนาดใหญ่ นอกจากนี้ สมาชิกในตระกูลจงใจทำให้ตระกูลมิตซูอิอ่อนแอลง ผู้คนจำนวนมากจึงคิดว่าแท้จริงแล้วมิตซูอิคือแบรนด์ ไม่ใช่ตระกูล เวลานี้ ตงรั่วหลินนึกบางอย่างได้ พูดอย่างลึกลับ ที่จริงตะวันนาน่าจะมีเจตนาเห็นแก่ตัวด้วย แฟนปัจจุบันของเธอเป็นนักเบสบอลมีชื่อเสียงมากในอเมริกา และเบสบอลเป็นที่นิยมอย่างมากในญี่ปุ่น เรียกได้ว่ารองจากฟุตบอล ดังนั้น ตะวันนาอยากใช้โอกาสนี้เชื่อมโยงแฟนของเธอกับตระกูลมิตซูอิเพื่อขยายตลาดญี่ปุ่นในอนาคต เย่เฉินยิ้ม พูดว่า คุณจริงจังกับการไล่ตามดารามาก ทำการบ้านมามากจริงๆ ตงรั่วหลินพูดด้วยรอยยิ้ม แม้ฉันชอบไล่ตามดารา แต่ไม่อาจทราบข่าวซุบซิบวงใน เป็นเพื่อนรักของฉันบอกมา แม้เธอไม่ใช่สมาชิกตระกูลมิตซูอิ ตระกูลเธอพึ่งพาตระกูลมิตซูอิมานานหลายสิบปี และเธอยังเป็นเพื่อนรักกับคุณหนูใหญ่ตระกูลมิตซูอิ ดังนั้น ฉันจึงสามารถซื้อบัตรและรับรู้เรื่องราววงในเช่นนี้ได้ ตงรั่วหลินกล่าวต่อว่า ปาร์ตี้พรุ่งนี้ เธอยังเป็นคนที่ช่วยหาบัตรเชิญจากคุณหนูใหญ่ตระกูลมิตซูอิ กล่าวกันว่าจดหมายเชิญเป็นที่นิยมมากในชนชั้นสูงของญี่ปุ่น ใช้เงินหลายสิบล้านเยนยังหาซื้อไม่ได้ เย่เฉินพูดด้วยรอยยิ้ม เช่นนั้นขายบัตรเชิญของฉันเถอะ ฉันไม่คิดไล่ตามดารา การทำเช่นนี้ไร้จุดหมายและสิ้นเปลืองไร้ประโยชน์ หลายสิบล้านเยนเพียงพอจะครอบคลุมค่าใช้จ่ายพวกเราสามคนในโตเกียวครั้งนี้ ตงรั่วหลินกรอกตามมาที่เขา พูดว่า เป็นความคิดที่วิเศษจริง เบื้องหลังตระกูลมิตซูอิคืออะไร เมื่อคนญี่ปุ่นเข้าห้องน้ำตอนเช้า พวกเขาอาจใช้เครื่องสุขภัณฑ์แบรนด์นี้ กระดาษที่ใช้เช็ดก้นก็แบรนด์นี้ ผู้จัดหาน้ำประปากดชักโครกก็เช่นเดียวกัน แม้แต่ไฟฟ้าก็ไม่อาจแยกจากเงาพวกเขาได้ บัตรเชิญแต่ละใบระบุชื่อต้องยืนยันตัวตน โอกาสที่จะขายต้องขายให้คนที่มีตัวตนเหมือนคุณ ไม่เช่นนั้นจะเป็นไปไม่ได้ เซียวชูรันที่อยู่ด้านข้างกล่าวด้วยรอยยิ้ม รั่วหลิน คุณยังจะอธิบายให้เขาฟังอย่างจริงจัง ไม่รู้หรือเขากำลังหยอกล้อคุณ ตงรั่วหลินมองหน้าเย่เฉินบ่นเสียงงึมงำใครจะรู้ว่าเขาคิดอย่างไรหากไม่สนใจจริงควรทำอย่างไรขณะที่พูดเธอจ้องไปที่เย่เฉินพูดอย่างจริงจังฉันบอกก่อนนะเย่เฉินชูรันและฉันต่างงดงามน่าทนุถนอมหากไม่มีผู้คุ้มกันหญิงงามอาจถูกผู้คนไล่ตามจีบดังนั้นพรุ่งนี้คุณต้องไปกับเราเย่เฉินกล่าวด้วยรอยยิ้มช่วยไม่ได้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 ฉันไปก็ได้ เนื่องจากในเวลานี้ช่องถูก YouTube ปิดการสร้างรายได้และเวลานี้มีผู้สนับสนุนจำนวนไม่มากจึงขอเชิญชวนสมาชิกที่ยังไม่ได้สนับสนุนสามารถสนับสนุนช่องเพื่อให้สามารถติดตามได้อย่างต่อเนื่องเพียงเดือนละสิบบาทเท่านั้นสามารถสแกนตาม คิว อาร์ Code หรือบัญชีพร้อมเพย์ที่หน้านี้ขอบคุณครับ